ดวงรายสัปดาห์ของคนเกิดวันอาทิตย์ตั้งแต่วันที่ 25 ถึง 29 มิถุนายน 2567 นะคะ ชาววันอาทิตย์อาทิตย์นี้จะเจอเรื่องราวอะไรกันบ้างนะคะ เจ้าชะตา ได้อัศวินถือถ้วย Temperance 7 เหรียญ 9 เหรียญ เดี๋ยวนะคะมาดูกันว่าอาทิตย์นี้จะเป็นเช่นไรกันบ้าง โอ้โห วันอาทิตย์นี่ก็ ดวง ดีนะคะไพ่ใบสรุปดีมากเลยนะคะเดี๋ยวหมอจูนจะมาดูแบบเต็มๆให้ดูในเรื่องการงานโอเคนะคะชาววันอาทิตย์อาทิตย์นี้นะคะก็ถ้าอยากได้รับความช่วยเหลืออะไรก็จะได้รับความช่วยเหลือจากคนรอบข้างนะคะถ้ารอความประสบความสำเร็จเกี่ยวหน้าที่การงานมีโอกาสสูงมากเลยที่จะสำเร็จหรือเป็นไปตามที่คาดตามที่หวังในบางท่านอาจจะหมดหวังไปแล้วก็ได้ก่อนหน้านั้นนะคะว่า สรุปมันจะเป็นยังไงคงสิ้นหวังซะแล้วเรานะคะแต่ตามหน้าไพ่เขาบอกว่ายังไม่สิ้นหวังนะคะที่รัก ในความสิ้นหวังนั้นมีความสำเร็จรออยู่นะคะเพราะฉะนั้นอดทนอีกนิดหนึ่งนะคะเจ้าชะตาอาทิตย์นี้เนี่ยก็จะมีความเขาเรียกว่ามีความเป็นธาตุน้ำสูงมากเลยอาจจะความคิดไม่อยู่กับร่องกับรอยสักเท่าไหร่อาจจะมีความ เขาเรียกแปรปรวนอารมณ์แปรปรวนมากนะคะแล้วก็ไม่ค่อยจะแน่ใจสักเท่าไหร่ในสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ งานการเงินภาระของชาววันอาทิตย์ยังเยอะอยู่นะคะอาจจะมีค่าใช้จ่าย ในเรื่องของบ้านเรื่องของรถ นะคะแล้วก็ในเรื่องของอาหารการกินที่อยู่ในความรับผิดชอบของชาววันอาทิตย์ด้วยก็ได้ก็คือว่าดูแลรับผิดชอบตั้งแต่เรื่องอาหารการกินขึ้นไปเลยนะคะชาววันอาทิตย์จะมีเกณฑ์แบบนี้นะคะ อาจจะมีอารมณ์น้อยๆหน่อยนะคะว่าโอ้อันนี้ยังไม่ถึงปลายเดือนดีเลยนะคะนะมันจะต้องมีการหมุนเงินอยู่แล้วนะยังไม่สิ้นเดือนเลยหมุนเงินแล้วหรออะไรอย่างเงี้ยนะคะมีการคิดว่าตายแล้วเงินที่มีอยู่เนี่ยจะไปชนต้นเดือนไหม ชนต้นเดือนหน้าหรือไปถึงสิ้นเดือนนี้ไหมนะคะนะจะต้องมีการหมุนเวียนอยู่แต่ถามว่าเอาอยู่ไหมเอาอยู่นะคะนะเอาอยู่นะ งานเงินความรักช่วงนี้ชาววันอาทิตย์ไม่ค่อยจะโฟกัสสักเท่าไหร่ในเรื่องความรักนะคะจะมีความอินดี้นะคะจะมีความอินดี้อยู่ในตัวนะคะเรื่องของความรักจะทำตัวเหมือนคนโสดก็จะทำตัวเหมือนคนไม่โสดเขาเรียกคนไม่โสดก็จะทำตัวเหมือนคนโสดอะไรอย่างนี้นะคะนะโสดเป็นระยะระยะอะไรอย่างนี้นะคะจะทำตัวแบบนี้อยากจะไปนู่นอยากจะไปนี่อยากจะทำอะไรตามใจให้ตัวเองมีความสุขมีพลังงานนะคะชาววันอาทิตย์อาทิตย์นี้นะจะลุกขึ้นมาแต่งเนื้อแต่งตัวหรือชาว คนไหนที่มีแฟนเป็นคนเกิดวันอาทิตย์นะคะจะสังเกตได้เลยว่าคุณแฟนเนี่ย อาทิตย์นี้จะลุกขึ้นมาแต่งเนื้อแต่งตัวเก่งชอบแต่งเนื้อแต่งตัวนะคะชอบไปนู่นไปนี่จะเอาแต่ใจจะอินดี้หน่อยนะคะไม่เป็นไรค่ะเพียงแค่อาทิตย์เดียวเองก็เป็นพลังงานของชาววันอาทิตย์เนาะ นะคะสำหรับคนโสดนะคะสำหรับคนโสดมีเกณฑ์อาจจะได้เจอคู่เก่าเก่าขนาดไหนอะมาจูนถ้าเก่าในชาตินี้ไม่เอานะอะไรอย่างนี้นะคะมีความเป็นไปได้ทั้งคนเก่า ที่ เขาเรียกว่าเลิกล้างห่างกันไปแล้วอย่างเงี้ยมีเกณฑ์อาจจะกลับเข้ามาในชีวิตกลับเข้ามาในระบบนะคะทีนี้ชาววันอาทิตย์จะรับไว้พิจารณาหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับ เจ้าชะตาของชาววันอาทิตย์นะคะในบางท่านถ้าโสดจริงๆโสดซิงๆนะคะโสด 100% มีเกณฑ์อาจจะได้พบรักกับคนแดนไกลคนต่างชาติต่างศาสนาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ผู้นี้อาจจะเจอทั้งคนที่หวานบางคนอาจจะเจอคนที่ไม่หวานก็ได้นะคะเพราะพลังงานมีทั้งหวานหวานน้อยหวานมากหวานปานกลางนะคะชาวอาทิตย์อาจจะมีเกณฑ์เจอคนแบบนี้มีโอกาสเจอคู่ค่อนข้างสูงนะคะชาววันอาทิตย์นะ คืนตัวโสดได้เลยจ้าชาววันอาทิตย์นะยินดีด้วย งานเงินความรักสุขภาพสุขภาพให้ระวังเกี่ยวกับข้อมือข้อเท้าแข้งขานะคะแล้วก็ดูแลระบบเรื่องน้ำในร่างกายด้วยนะคะบางท่านอาจจะ เขาเรียกว่าอะไรนะทานน้ำเยอะน้ำน้อยไปก็เอาให้มันพอดีนะคะนะถ้าทานน้ำเยอะไปก็อาจจะมีปัญหาข้างในอาจจะ เขาเรียกมากไปน้อยไปก็ไม่ดีเอาให้พอดีพอดีแล้วกันเนาะทานน้ำเนาะแล้วก็ระวังอวัยวะเกี่ยวกับทรงกลมปวดหัวปวดข้อมือข้อเท้าหัวเข่าแข้งขาได้นะคะนะให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เนาะ งานเงินความรักสุขภาพโชคลาภโชคลาภยังไม่ค่อยเด่นนะคะส่วนมากมันจะกลับเนาะจะเป็นลาภปากซะมากกว่านะคะ แต่สื่อนำโชคที่เด่นๆขึ้นมามีทะเบียนบ้านทะเบียนรถ นะคะระวังเลขสลับกลับกันนะคะ เลขหน้าไพ่หมอจูนมี1 0 9 9 6 2นะคะสีเขียวสีส้มสีเหลืองคือสีนำโชคของชาววันอาทิตย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ถูกโฉลกอาทิตย์นี้ได้แก่ พระศิวลีพระแม่อุมา แล้วก็ใครที่ไปสักการะศาลหลักเมืองขอพรกับศาลหลักเมืองก็ได้เช่นกันถูกโฉลกกับชาววันอาทิตย์อาทิตย์นี้นะคะ